สวัสดีครับ Box 16 Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งอะคูสติกนะครับ เข้ามาทำการเปลี่ยนสาย setup แต่ก่อนเปลี่ยนสาย setup เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่ต้องทำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้สะพานสายนะครับ สีดำๆเนี่ย มันทำท่าจะยกนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการยิง pin lock ไว้หน่อยนะครับ เพราะเราจะไม่ทำการรื้อ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาหลุดนะครับ แล้วก็สเกลตัวนี้มันเป็นสเกล ตัวนี้นะครับ มัน 12 มันเข้ามาอยู่นี่ ปกติ 14 จะเข้าตรงนี้นะครับ มันสเกลมันสั้นกว่าปกตินิดหน่อย ตัวนี้เป็น 24 6/8 นะครับ นิ้ว ก็จะสั้นกว่าปกติ ส่วนสายตัวนี้ตอนแรกว่าจะลงเป็น 10 เดี๋ยวเราอาจจะต้องพิจารณาเป็น 11 นะครับ เพราะเดี๋ยวสั้น แล้วถ้าลงสายเล็กเดี๋ยวย้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วน action เดี๋ยวมาดู action นิดนึงนะครับ action ค่อนข้างติดไปทางสูงนะครับ เดี๋ยวแก้ใหม่ นะครับ ตอนนี้มันขึ้นไปที่เนี่ยครับ 0.13 ค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวลดลงมาหน่อย มันเล่นไม่ได้สบายนะครับ เดี๋ยวจะปวดนิ้วด้วยตรงไอ้กลางๆตรงนี้ครับเนี่ยจะใช้พลังงานเยอะตรงนี้ เดี๋ยวจะปวดนิ้วเปล่า fret ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวอาจจะปัดเงาให้นิดนึง แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะ fret ทองเหลืองเขาน่าจะต้องการความ soft ของเสียงนะครับ เพราะวัสดุทองเหลืองเป็นวัสดุเนื้อนิ่ม เขาก็จะให้ sound ที่แบบ ออกนิ่มนะครับ แต่ตรงนี้ใส่เป็นกระดูกมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชอบ sound ที่แข็งไม่ได้ชอบ sound ที่มันพุ่งหรือ strong นะครับ ตรง saddle กับ nut เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กระดูกนะครับ ไปใช้พวก Tough Skill New Bone อะไรประมาณนี้นะครับ หรือใช้เป็นพลาสติกนะครับ ก็จะน่าจะโอเคกว่า เพราะเดี๋ยวกระดูกเนี่ย ค่อนข้างจะมีความแข็งของเสียงนะครับ แล้วกลางเขาจะมาเยอะ เดี๋ยวเบสกับ เบสมันจะไม่ค่อยมานะเบสมันจะมาไม่เพราะ มันจะมาเป็นแบบเป็นแข็งๆหน่อย มันจะไม่ค่อยนุ่ม ไม่นุ่มนวลนะครับ แต่ถ้าชอบ sound ที่มันนุ่มนวลละมุน sound เป็น mellow sound เนี่ยให้เปลี่ยนตัวนี้เป็นวัสดุอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่กระดูก ทีนี้อยากรู้ว่าวัสดุตัวไหนดีไม่ดีเนี่ยลองคิดง่ายๆก็ได้ครับ ขึงสายนะครับ ขึงสายหรือขึงเส้นลวดนะครับ บนหัวตะปู บนหัวไม้ บนหัวกระดูก หัวพลาสติก ให้เสียงคนละโทนเสียงนะครับ คนละแบบ เพราะฉะนั้นวัสดุตัวนี้มีความสำคัญนะครับ ตัวนี้เขาใส่เป็น ebony มา ตัวนี้ก็เป็น ebony นะครับ ก็เดี๋ยวทาง shop จัดการแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวหลังการ setup แล้วมันน่าจะดีขึ้นครับ มันจะเล่นสบายกว่านี้ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ